ขอโทษนะครับเดี๋ยวดีเจช่วยปิดเพลงแป๊บนึงนะครับโทษทุกคนด้วยนะครับที่ขัดจังหวะสนุกนะครับ ก่อนอื่นต้อง ขอบคุณทุกคนที่มาในงานแต่งวันนี้นะครับ น่าจะสนุกกันพอสมควรขอบคุณพี่ดีเจด้วยนะครับ เอาจริงๆ ก็ไม่เคยคิดนะครับว่าตัวเองจะได้แต่งงาน กับบูมนะครับถ้าเกิดใครที่ รู้จักเราสองคนดีก็น่าจะ รู้ว่า ผมเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ เอาจริงๆก็คือเฮี้ยนั่นแหละ <laughs> ก็แต่ก็ต้องขอบคุณบูมนะครับ ที่ทนกับ ผม ในทุกเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบ ให้ผม เก็บตังค์ ให้ <laughs> ให้ผมเก็บตังค์ทำทุกอย่างได้มาถึงทุกวันนี้อยู่กับผมตั้งแต่วันที่ผมไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ก็ จริงๆวันนี้อยากจะมีของขวัญให้บูมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเขาก็คงไม่มีหลายๆเพลงที่เกิดขึ้นมาในชีวิตผมนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะร้องเพลงหนึ่งให้บูมแล้วก็สัญญาว่าจะเป็นสามีที่ดีครับ ไม่ใกล้เคียงใช่ไหมอะไรที่ฉันเป็น ไม่ค่อยเหมือนใจเธอเท่าไรใช่หรือเปล่า ที่เธอฝันในใจกับเรื่องจริงของเรา ผิดหวังบ้างหรือเปล่าที่รักกัน ที่ตัวเธอนั้นฝันสักวันจะพบใคร ที่ดีพร้อมที่ได้ดังใจมารักกัน กับคนที่ไม่ดีที่มีไม่ครบครัน อย่างฉันคนนี้คนนี้ที่ยืนข้างเธอ ผู้ชายในฝัน ฉันคงเป็นไม่ไหว ถึงแม้ลำบากใจ วันไหนจะเดินแยกทางไม่โทษเธอแต่เธอจะขอ ให้ฉันรักเธอได้ไหม ให้รักเธอหมดใจ แค่นี้จะทำเพื่อเธอได้ดี ตลอดไป ขอบคุณครับ
จูบเลยจูบเลยจูบเลย